วิธีถอดประกอบปั๊มแม่เหล็กsunwaตอนที่2ไขตัวใหญ่อะตัวใหญ่กว่าน็อตตัวนี้นะฮะ เป็นน็อตหกเหลี่ยมที่ใหญ่กว่า ที่อยู่ หน้าปั๊มนะครับ เอามา ใส่ไอ้รูใหญ่ๆเนี่ยที่มีเกลียวเนี่ยนะฮะสองรูเนี่ย เอาออกมาเดี๋ยวดูตามวิดีโอไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ นั่นแหละครับน็อตเรามาแล้ว น็อต ที่เอามาใส่นี่ก็คือน็อต6ตัวที่อยู่ หน้าปั๊มนั่นเองนะฮะ เอามาไขแล้วเดี๋ยวมันก็ จะยันฝาปิดตัวนี้ขึ้นมา แล้วเราก็ สามารถ ถอดจานฝาปิดออกมาได้ง่ายๆไม่ยากเลยนะครับ นั่นแหละครับไขเข้าไปไขเข้าไป กำลังออกแล้ว อันนี้ประเก็นกันรั่วนะครับเอาออกไปก่อน ประเก็นสีขาวนั่นต้องมีนะครับจำเป็นต้องมีนะครับ ช่างเราก็ไขออกมาแล้วครับเห็นไหมครับ พอด้านใน ก็จะเห็น อันนี้จะเป็นชุดแม็กซีนที่อยู่กับที่ นะส่วนด้านในเนี่ยก็จะเป็นชุด แม็กซีนที่เคลื่อนไหว นี่แม็กซีนอยู่กับที่นะครับตามที่นิ้วชี้นี่ อันนี้แม็กซีนที่เคลื่อนไหว ขับเคลื่อนโดยสนามแม่เหล็ก นี่จะเป็นลูกตุ้มสนามแม่เหล็กนะครับ ห้ามใส่กลับข้างนะครับตัวแกนมันก็สามารถที่จะถอดออกมาได้จากรูปจะเห็นว่า ชุด roller นะครับหรือว่า ชุด ที่เคลื่อนไหว จะมีทั้งแม็กซีน ด้านบน และด้านท้าย แล้วก็มีบูชประคอง ส่วนตรงกลางที่เห็นมองไป กลางจอที่เห็นนั้นจะเป็น ทุ่นแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้ห้ามใส่กลับข้างนะครับมันจะมีขั้วเหนือขั้วใต้ ซึ่งจะไปทำแรงผลักกันกับ ชุดแม่เหล็กอีกชุดหนึ่ง ที่อยู่ใน ตัวที่ติดกับ มอเตอร์ครับ นี่ก็เป็นแท่งแม่เหล็กที่เป็นแท่งๆนะครับจะถูกฝังเอาไว้อยู่รอบๆชุดของชุดที่ เคลื่อนไหวไปกับมอเตอร์ ที่เห็นอยู่ในเบ้าก็คือชุดแม็กซีนที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดแม็กซีนที่อยู่กับที่ถ้าคิดถอดตัวนี้ออกมาก็ให้ mark เอาไว้ด้วยก็น่าจะดีนะครับตามรูปก็จะเห็นว่าจะมีด้านบนกับด้านล่างซึ่งสนามแม่เหล็ก จะแตกต่างกันถ้าใส่กลับข้างมาเมื่อไหร่ก็สามารถทำให้ รอบ หมุนช้าลงก็อาจเป็นได้ครับ เราจะประกอบชุดเคลื่อนไหว ลงไปในเบ้า ของชุดที่อยู่กับที่นะครับ ดูตามวิดีโอเลยนะครับ ช่างเขาก็กำลังตรวจสอบความเรียบร้อย โดยหมุน ทุ่นแม่เหล็กรอบๆนะครับ ค่อยๆใส่ลงไปด้วยความระมัดระวัง นะครับ จากนั้นก็เอา ฝาปิดที่มีชุดที่อยู่กับที่แม็กซีนที่อยู่กับที่ ปิดด้านบน โดยคลายน็อตที่ อยู่ด้านบนตัวใหญ่นะครับ ช่างกำลังหมุนอยู่นะ ออกมาก่อน ว่าเดี๋ยวน็อตจะไปค้ำนะครับคลายออกมา